สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของการทำกำไรทองคำนะครับระยะพันจุดขึ้นไปนะครับเป็นในรูปแบบของ Swing Trading นะครับว่าเครื่องมือ Gold Hunter เนี่ยนะครับจะสามารถทำกำไรระยะพันจุดให้กับเราเนี่ยนะครับทำได้หรือไม่ไปติดตามกัน ตอนนี้นิวอยู่ที่หน้าจอ Time Frame หนึ่งชั่วโมงนะครับสำหรับหน้าจอนี้นะครับก็จะมีเครื่องมือ Gold Hunter นะครับแล้วก็ เอส ซี มีด้านล่างนะครับแต่ว่านิวจะมาพาทุกท่านเนี่ยนะครับไปดูในส่วนของเครื่องมือ Gold Hunter เพียวๆก่อนนะครับว่าตัวของเครื่องมือ Gold Hunter เนี่ยนะครับตรงนี้จะสามารถทำกำไรนะครับให้กับทุกท่านเนี่ยระยะเกิน หนึ่งพัน จุดนะครับทำได้หรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับอ่ะอันนี้ time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ออเดอร์แรกกันเลยนะครับตรงออเดอร์แรกตรงนี้นะครับอ่ะก็อันนี้ทำเรียกว่ามีการวางแผนให้กับทุกท่านไว้หมดแล้วนะครับก็คือออเดอร์แรกนะครับนิวจะกำหนด stop loss นะครับอยู่ที่ ห้าร้อย จุดนะครับแล้วก็ ที พี เนี่ยไม้นี้เก็บอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย จุดนะครับดังนั้นเนี่ย stop loss นะครับนิวจะ fix ไว้ทุกไม้อยู่ที่ ห้าร้อย จุดนั่นเองในส่วนของสัดส่วนนะครับแล้วก็ อาร์ อาร์ เนี่ย Risk Reward Ratio เนี่ยจะเกิน หนึ่งต่อหนึ่ง ทั้งหมดนะครับเดี๋ยวเราเริ่มไปดูที่สัญญาณแรกกันสำหรับสัญญาณแรกนะครับก็คือเราเข้าตรงที่กรอบนะครับกรอบด้านล่างตรงนี้นะครับเราจะเข้ากันที่กรอบด้านล่างนะครับแล้วก็ออกตรงที่บริเวณใกล้กับกรอบด้านบนนะครับไม้นี้ตั้ง stop loss อยู่ที่ ห้าร้อย จุดนะครับแล้วก็ ที พี หนึ่งพันแปดร้อย จุดอ่าไม้นี้ก็ถือว่าชนนะครับ ที พี เป็นที่เรียบร้อยนะครับคิดเป็นสัดส่วนของ อาร์ อาร์ เนี่ยนะครับอ่าก็จะอยู่ที่ สามจุดหก อาร์ นั่นเองส่วนไม้นี้นะครับสัญญาณเนี่ยไม่มาถึงกรอบด้านล่างนะครับนิวจึงไม่เข้าแต่ถามว่าถ้าทุกท่านเนี่ยเข้าออเดอร์ตามสัญญาณเนี่ยบวกไหมบวกแน่นอนนะครับโดยที่ไม้นี้นะครับจะบวกอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย จุดนะครับถ้าเก็บ Take Profit ชนด้านบนเนาะแต่ว่าไม่ชนด้านล่างนะครับหรือว่าไม่ชนกรอบเนี่ยเราจะไม่เข้านะครับก็จะเป็นในรูปแบบของ Swing Trading เท่านั้นนะครับก็ชนกรอบล่างนะครับออกด้านบนนะครับชนกรอบด้านบนออกด้านล่างแค่นั้นเองก็มาดูสัญญาณถัดไปนะครับไม้นี้นะครับเหมือนเดิมตั้ง stop loss ห้าร้อย ส่วนไม้นี้ออกตอนที่กราฟเนี่ยนะครับอยู่บริเวณตรงกรอบด้านบนแล้วนะครับไม้นี้จะบวกอยู่ที่ สามพัน จุดเลยนะครับอ่ะที่เป็นสัดส่วน อาร์ อาร์ อยู่ที่ หก อาร์ อ่าไม้นี้ก็จะบวกอยู่ที่ สามพัน จุดเนาะนะครับทีนี้มาสู่ไม้ sell บ้างนะครับอ่าไม้ sell นะครับไม้นี้นะครับเอ่อจะบวกอยู่ที่ สามพัน จุดเช่นเดียวกันนะครับก็คือออกตอนที่กราฟเนี่ยอยู่บริเวณตรงขอบด้านล่างนะครับหรือว่าใกล้ชนนะครับหรือถ้าทุกท่านออกตรงนี้นะครับอ่ะก็จะอยู่ที่ประมาณ สองพันห้าร้อย จุดนะครับอ่ะจะออกตรงนี้ก็ได้นะครับก็คิดเป็น ห้า อาร์ นะครับตัวของสัดส่วน ratio เนี่ยจะอยู่ที่ ห้า อาร์ นะนะครับอ่ะถ้าออกตรงนี้นะครับส่วนไม้นี้นะครับถ้าทุกท่านเข้าเนี่ยกำไรเนี่ยจะบวกอยู่ที่ประมาณสัก แปดร้อย จุดนะครับแต่ตรงนี้เอ่อนิวจะเน้นในเรื่องของการที่กราฟเนี่ยชนกรอบหรือว่าทะลุกรอบเป็นหลักนะครับก็จะเป็นในรูปแบบ swing trading ถ้าไม่ชนหรือว่า กรอบยังห่างอยู่เนี่ยนะครับจะยังไม่เข้าอ่ะส่วนไม้นี้นะครับจะบวกอยู่ที่ สองพัน จุดนั่นเองนะครับส่วนสัญญาณ sell ตรงนี้นะครับไม่ชนกรอบด้านบนไม่เข้านะครับก็เน้นในรอบสวิงอย่างเดียวเนาะถัดมาไม้นี้โอ้โหสวยมากไม้นี้นะครับเรียกว่าเป็นรูปแบบของ Peak Price Reversal Trading เลยก็คือกราฟเนี่ยทะลุกรอบขึ้นไปแรงอ่าแล้วก็มีการกลับตัวมาแรงนะครับในรูปแบบนี้นะครับเราจะออกตรงที่เส้นกลางหรือว่าเส้นล่างก็ได้นะครับแต่ตรงนี้ตัวอย่างเนี่ยนะครับนิวจะให้ดูก็คือชนกรอบด้านล่างนะครับจะบวกอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย จุดนะครับคิดเป็นสัดส่วน อาร์ อาร์ อยู่ที่ เก้า อาร์ เลยทีเดียวนะครับก็ถือว่าไม้นี้ถ้าใครเข้า lot size นะครับที่มีการบริหารจัดการที่ดีแล้วเนี่ยนะครับเช่นแบบอาจจะแบบเอากำไรมาเทรดเนี่ยนะครับไม้นี้ถือว่าคุ้มค่ามากๆนะครับอ่ะไม้นี้ก็ถือว่าบวก สี่พันห้าร้อย ถ้าเป็นหนึ่ง lot size ก็ สี่พันห้าร้อย เหรียญเลยนะครับสัญญาณถัดมานะครับตรงนี้นะครับจะบวกอยู่ที่ สองพันห้าร้อย จุดนะครับอ่าไม้นี้ สองพันห้าร้อย จุดเนี่ยถือว่าเป็นรอบสวิงนะครับเริ่มเป็นรอบสวิงในกรอบแล้วนะครับแคบๆเนาะนะครับแต่ก็ยังเป็นระยะ สองพัน สามพัน ได้นะครับอ่ะตรงนี้ สองพันห้าร้อย หลังจากที่กลับตัวจากฝั่งลงเป็นขึ้น จะเห็นได้ว่าสัญญาณ Gold Hunter เนี่ยนะครับมีการกรองสัญญาณให้กับทุกท่านหมดแล้วนะครับบางครั้งเนี่ยถ้าไม่มีสัญญาณเกิดขึ้นนะครับอ่ะทุกท่านไปเข้าก่อนหน้าเนี่ยอาจจะโดนเช่นแบบโดน buy ไป สามสี่ ไม้นะครับกว่าจะกลับตัวอะไรแบบนี้นะครับแต่ไม้นี้นะครับเรียกว่ามีการกรองให้เลยนะครับเพิ่งมาเกิดสัญญาณตรงนี้นะครับนั้นเนี่ยสัญญาณ Gold Hunter จึงเป็นสัญญาณที่มีการกรองจากเทคนิคทั้งหมดแล้วไม่ว่าจะเป็น bullish divergence นะครับ Sto Oversold Overbought นะครับหรือว่าในเรื่องของการมองนะครับ แนวรับแนวต้านต่างๆเนี่ยนะครับตรงนี้จะมีการกรองให้นะครับดังนั้นเนี่ยเครื่องมือ Gold Hunter ตัวนี้นะครับจะเหมาะทั้งคนใหม่และคนเก่าไม่ว่าทุกท่านจะเพิ่งเริ่มต้นเทรดหรือว่าเทรดมานานแล้วนะครับแค่ดูจากสัญญาณที่นิวเข้าให้ดูเนี่ยนะครับจะเห็นได้ว่านิวไม่ได้ดูแนวรับแนวต้านผสมเลยนะครับหรือว่าจะไม่ได้ดู bullish bearish divergence เลยนะครับหรือว่าไม่ต้องไปดู Sto Overbought Oversold เลยนะครับเพราะว่าเครื่องมือตัวนี้นะครับเป็น logic ของนิวเองนะครับก็มีการคิดค้นเข้ามานะครับรวมถึงผสมผสานนะครับในเรื่องของ Technical Analysis เนี่ยเข้าไปสู่ Template นะครับ Gold Hunter ตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับนั่นเองเนาะนะครับอ่ะนะครับสัญญาณ sell ถัดมาตรงนี้บวกอยู่ที่ สองพัน จุดอ่ะแต่ถามว่าเออตรงนี้ถ้าสมมติว่าเราไม่เข้า sell ได้ไหมได้นะครับก็อาจจะเล่นหน้า buy อย่างเดียวก็ได้นะครับแล้วถ้ามันขึ้นสัญญาณ sell นะครับใน time frame ที่เล็กลงเช่น เอ็ม สามสิบ เอ็ม สิบห้า ก็อาจจะมารอเข้าตรงนี้ก็ได้อ่ะโอเคนะครับสัญญาณถัดมานะครับก็ไม้นี้จะบวกที่ หนึ่งพันเก้าร้อย จุดนะครับก็ถ้าเราเข้าเนี่ยเหมือนเดิมก็ตั้ง stop loss นะครับห้าร้อย จุดนะครับอ่ะแล้ว ที พี นะครับเอ่อถ้าสมมติว่าชนขอบด้านบนเนี่ยนะครับประมาณสัก สองพันอ่ะเราก็เก็บตรง สองพัน ได้ก็คิดเป็น risk reward ratio เนี่ยประมาณ สี่ เท่าเลยอ่ะ สี่ อาร์ เนาะแล้วก็ไม้ sell นี้นะครับบวก สองพัน เช่นเดียวกันอ่าดังนั้นเนี่ยในการ ที่กราฟวิ่งในกรอบแกว่งในกรอบนะครับขึ้นลงเนี่ยในช่วง standard deviation สักสองเนี่ยนะครับจะทำให้เครื่องมือตัวนี้มีประสิทธิภาพที่ดีมาก หรือแม้แต่มีการทะลุกรอบเป็น สาม สี่ เอส ซี นั่นเองก็เหมาะสมในการใช้เครื่องมือนี้ เพราะว่าเครื่องมือนี้เนี่ยนะครับจะเทรดได้ทุกสภาวะเลย ไม่ว่าจะเป็น sideway หรือว่าจะเป็นการเล่นกลับตัวนะครับกลับตัวในที่นี้ก็คือกลับตัวตามเทรนด์นะครับหรือว่าจะเล่นแบบกลับตัวแบบสวนเทรนด์ก็ได้นะครับอ่ะก็ขึ้นอยู่ว่าเราจะวางบริหารจัดการความเสี่ยงแบบไหนนะครับ เพราะว่าในรูปแบบเทคนิคเนี่ยนะครับเครื่องมือตัวนี้จะมีสัญญาณ buy sell ให้เราอัตโนมัติ เกิดขึ้นตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ แล้วก็มีสัญญาณ alert นะครับผ่าน Discord ด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยตรงนี้จะเห็นได้ว่าสัญญาณทุกสัญญาณเนี่ยนะครับนิวไม่ได้เอาเรื่องของอย่างอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ก็จะเป็นตามสัญญาณตามสัญญาณอย่างเดียวนะครับสัญญาณ sell ตรงนี้ก็จะบวกอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย จุด Time Frame หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ก็เหมาะในการเล่นระยะระยะกลางจนถึงระยะยาวนะครับ เป็นระยะเกินพันจุดขึ้นไป แต่ถ้าทุกท่านเนี่ยอยากเก็บกำไรภายในวัน เช่น สามร้อย สี่ร้อย จุด ห้าร้อย จุดเนี่ยให้ดู Time Frame ห้า นาทีและ สิบห้า นาทีนะครับ ดังนั้นเนี่ยจะแบ่งแยกชัดเจนไปเลยว่าถ้าจะเก็บ scalping day trade นะครับให้ดู time frame เล็กนะครับก็คือ time frame ห้า นาทีและ สิบห้า นาทีนะครับจะเป็น scalping day trade นะครับแต่ถ้าเป็น swing trading นะครับให้ดู สามสิบ นาทีและ หนึ่ง ชั่วโมง ใครที่ยังไม่ดูคลิปวิดีโอนะครับในการเทรดระยะสั้นก็สามารถดูย้อนหลังได้นะครับอ่ะนะครับในส่วนตรงนี้ก็เป็นคร่าวๆให้ทุกท่านดูนะครับว่าถ้าใช้เครื่องมือ Gold Hunter อย่างเดียวเนี่ยนะครับในการเก็งกำไรนะครับเป็นระดับพันจุดนะครับหรือว่าจะเก็บเก็งกำไรนะครับในรูปแบบการปั้นพอร์ตนะครับการถือกำไรระยะยาวนะครับก็สามารถทำได้นะครับเพียงแค่ มีเครื่องมือ Gold Hunter ตัวนี้นั่นเองนะครับอ่ะใครที่ชื่นชอบนะครับคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับสามารถแชร์คลิปวิดีโอนี้ให้กับเพื่อนๆได้นะครับถ้าสนใจนะครับเครื่องมือ Gold Hunter ตัวนี้ก็สามารถติดต่อนะครับมาหานิวได้เลยนะครับหรือว่าใครมีคำถามอยากสอบถามเนี่ยนะครับสามารถคอมเมนต์มาได้นะครับเราพบกันนะครับในคลิปวิดีโอหน้านะครับโอเคครับขอบคุณมากครับ